สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาเล่าให้ฟังถึงนะครับ อาการเตือนนะฮะว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ สิ่งที่อยากจะมาบอกเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นสิ่งที่กำลังมาเตือนใจให้พวกเรา ถ้าเรามีอาการของร่างกายที่มีผิดปกติต่างๆเนี่ยนะครับ แนะนำอย่างยิ่งให้ควรไปพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ อย่ารอเป็นจนกระทั่งรุนแรงมากขึ้นนะครับอาการที่ 9 ที่อยากจะแนะนำเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีหายใจออกมาเนี่ยนะครับ จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลย ซึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับ มันต้องสังเกตให้ดี อาการที่ 10 นะครับ ก็คือเวลาเราบ้วนน้ำลายนะครับ หรือบ้วนเสมหะออกมา แล้วมีเลือดปนบ่อยๆนะครับ ส่วนอาการที่ 11 เนี่ยนะครับ ก็คือมีไข้ต่ำๆสม่ำเสมอบ่อยๆเลย หาสาเหตุไม่ได้ อาการที่ 12 ก็คือมีไข้สูงและมีไข้สูงบ่อยๆ และหาสาเหตุไม่ได้ ส่วนอาการที่ 13 เนี่ยนะครับ มีอาการคล้ายๆกับท้องอืด แน่นท้องนะครับ อึดอัดนะครับ แล้วก็เป็นบ่อยๆ ซึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน อาการที่ 14 เนี่ยนะครับ จะมีจ้ำตามเนื้อตัวนะครับ คล้ายๆกับไข้เลือดออกเลย ต้องหมั่นสังเกตดูนะครับ แล้วว่ามีจ้ำสีแดงอยู่หรือเปล่า อาการที่ 15 เนี่ยนะครับ จะมีอาการคล้ายๆกับปวดศีรษะรุนแรงนะครับ บางครั้งมีแขนขาอ่อนแรงร่วมด้วย อาการสุดท้ายเนี่ยนะครับ อาการที่ 16 มีอาการปวดหลังรุนแรงนะครับ ปวดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้ายเนี่ยนะครับ บางคนมีอาการแขนขาอ่อนแรงร่วมด้วยก็ได้ และนั่นคือ 16 อาการเบื้องต้นนะครับ เป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าเรามีโอกาสที่จะมีมะเร็งได้ แต่บางครั้งอาการที่เล่ามาแล้วเนี่ยนะครับ คล้ายๆกับโรคอื่นๆ ซึ่งอาจจะทับซ้อนกันนะครับ เราไม่ต้องเครียดจนเกินไปนะครับ เราก็ตรวจสอบนะครับว่าเราเป็นอะไรบ้าง เราจะได้แก้ไขปัญหาได้ทันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามช่องเภสัชพี่โหน่งนะครับ ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ กดรูปหัวใจ ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับ และช่วยกันกดติดตามในช่อง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ช่อง Fit Coach Thailand นะครับ และใครที่มีปัญหาน้ำหนักเกินนะครับ ไขมันเกินและลดไม่ได้สักทีนะครับ มีญาติมีเพื่อนมีคนรู้จักที่มีปัญหาตรงนี้เนี่ยนะครับ อยากจะลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีได้ผลลัพธ์ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ @fit แล้วก็เลข 9 และทักมาหาเภสัชพี่โหน่งได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเป็นอย่างยิ่ง ขอบพระคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ